你不拿着这个零食。
<laughs> ปลาเยอะปลาเล็กเยอะ ปลาใหญ่อยู่ลึกๆ โอ้ย เห็นแต่เงา ลึกๆ ปลาเล็กขึ้นฝั่งเยอะ <laughs> วันนี้เก็บภาพปลาเล็กค่ะ ปลาใหญ่ยังไม่มา หรือว่าจะไม่มาก็ไม่รู้ ถ้าเป็นแบบนี้นะ เห็นแต่ปลาเล็ก เต็มไปหมดเลยค่ะ นู่น เป็นทิวไปเลยค่ะ นู่นปลาใหญ่ที่เนี่ย อยู่ลึกๆ เห็นแต่เงา เห็นแต่เงานู่นค่ะ ปลาใหญ่ นู่น นู่น อยู่ลึกนู่น นู่น ทิวอยู่นู่น ไม่เข้ามา ปลาเล็กเต็มเลย มืดฟ้ามัวดินปลาเล็ก <laughs> จริงๆนะคะ เยอะมาก เยอะ นู่นไปทิวไปทางโน้นนะ กาดำก็อยู่โน่น ปลาเล็กขึ้นฝั่ง เยอะแยะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ค่ะ ที่บึงใหญ่ เป็นบางวันค่ะ บางวันก็จะเห็นปลาใหญ่ บางวันเราก็จะเห็นปลาเล็ก จะเดินไปทางไหนปลาเล็กก็จะเยอะ เป็นวันที่เขาขึ้นมา นู่น ปลาตัวใหญ่ ลงไปในน้ำลึกนู่น นกนี้มาร้อง หยุดอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะ ว่ายน้ำ ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา <laughs> ตรงรากไม้นี่ค่ะ มองไม่เห็นเลยทีนี้แดด <laughs> มองไม่เห็นไม่ชัดเลยค่ะทีนี้ แดด มาก็จะ ไม่เยอะ แต่ตัวเล็กเยอะกว่า โอ้ย เป็นตัวเล็กสุดแล้วก็ไปทางโน้นก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย เสียงปลาดิ้น ถ้าเสียงแบบ ตุ๊บตับตุ๊บตับกับปลาใหญ่กินปลาเล็ก <laughs> ตามฝั่งตามฝั่งได้ยินเสียงตามฝั่ง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ ลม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  มืดมืด ยังไม่มีแสงแดดเลย ปลา โอ้ใหญ่มาก โอ้ โอ้น่ะโน่นน่ะ โอ้ มาทางไหนมั่งปลา นี่ ในน้ำลึกก็มีค่ะ ขึ้นมาฝั่งก็มี นู่น นู่น โอ้เยอะมาก รุ่นนี้ปลาเล็ก เป็นแถวตามฝั่ง <laughs> โอ้ <laughs> จะเป็นปลานิลหรือปลาหมอคางดำก็ไม่รู้นะคะ เยอะมาก เนี่ย ตามฝั่งเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่มาค่ะแบบนี้ ตัวใหญ่มาบุก โอ้โหโอ้โหปลาดุกปลาดุกปลาดุก วิปลาใหญ่มา ปลาใหญ่มาไปเรียบร้อยแล้ว เข้าฝั่งเป็นแถวเลยค่ะเยอะมาก ไปโซนไหนเขาก็จะเข้าฝั่งกันเป็นแถว โอ้ ปลาใหญ่มากวนเขาไปแล้วกระจายเลยค่ะ ถ้าปลาใหญ่มาเขาก็จะ กระโดดกันไปคนละทิศละทาง โอ้ย นู่นถ้าจะเดินไปนู่นก็ไปตามเป็นทิวเลยแหละค่ะ ก็จะอยู่เป็นจุดจุดจุดนั่งดู ดำเป็นแผ่นไปเลยค่ะนู่น นู่น ต่อกันยาวเลยแหละ อือหือ <laughs> นี่คือปลาใหญ่มา ถ้าเขากระโดดแบบนี้คือปลาใหญ่มา โอ้ปลาใหญ่มาได้เจอเลยค่ะนี่ เห็นปลาใหญ่เลยเห็นเงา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 ปลาใหญ่มา เกาะกลุ่มกันดีมาก โอ้ปลาช่อนด้วย <laughs> มีปลาช่อนด้วย เห็นปลาช่อนแล้ว ปลาช่อนก็มากับเขา โอ้โหนั่นว่าแล้วว่าแล้วโฉบไปแล้ว ว่าแล้ว มาเอ้ยนะ <laughs> ตกใจไปด้วย ตกใจไปด้วยมาแล้วมาแล้วบอกแล้วว่าปลาใหญ่มา พวกนี้ก็จะกระโดดกันเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มขึ้นไป ตัวเองมายืนดูก็ตกใจเอง ยืนดูปลาใหญ่ไล่ปลาเล็ก นู่นเลยค่ะ แถวไปเลยค่ะนู่น ยิ่งไปก็ยิ่งเยอะ ยิ่งเดินไปก็ยิ่งเยอะ ก็เลยดูตรงนี้ก่อน นู่นนู่น พรึบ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 เลย โอ้ เสียงอะไรอ่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้พามาชมที่บึงใหญ่เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ลมแรงค่ะ วันนี้ลมแรงมาก ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ บ๊ายบายทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ มาแล้วที่บึงเหมือนเดิม ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ไปแล้ว <laughs> ดูปลาเล็กปลาน้อย อุ้ยปลาอะไรหลายๆ นั่นน่ะ อุ้ยลายทั้งตัว ปลาอะไรหลายๆ นู่น ลาย อุ้ยปลาอะไรลาย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ